ตลาดคริปโตนะครับ จะเข้าสู่ตลาดกระทิงกำลังจะมา วันนี้มีทั้งข่าวดีข่าวร้าย และมีบทพิสูจน์หลายอย่าง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ Amazing Moon Story Story Moon Amazing Moon Amazing Story Amazing Moon Story คุณไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story นะครับ วันนี้เราก็มาเข้าสู่ในเรื่องของตลาดกระทิงกำลังขับเคลื่อนนะครับ โดยเฉพาะคริปโต ฉะนั้นมันก็มีบทวิเคราะห์หลายคนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปสู่ข่าวอื่นๆด้วยนะครับ ก็มีคนออกมาวิเคราะห์นะ ในช่วงหลังปี สองพันยี่สิบสี่ หรือ ยี่สิบห้า ถ้าเกิดหลัง halving แล้วนะครับ Bitcoin เนี่ยจะมีแนวโน้มที่จะกลับขึ้นไปนะครับ ที่ ห้าแสน ดอล นะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง แปลว่าปีนี้อย่างน้อยต้องเข้าประมาณสักแสนปลายหรือ สองแสน นะครับ ก่อนที่จะเข้า ห้าแสน จริงเนาะ ฉะนั้นสาเหตุเนี่ย อ่า ผมต้องบอกว่าอย่างหนึ่งนะครับ คือ คือเรื่องของตลาดคริปโตมันเปลี่ยนไปนะครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย เขาก็เท้าความนะ การเติบโตทั้งกระแสหลัก rebrand ของ Facebook นะครับ เป็น Meta นะครับ Metaverse เว็บ สามจุดศูนย์ นะครับ พวก เอ่อ พวก บล็อกเชน พวก DeFi เอ็น เอฟ ที ต่างๆ นะครับ ทำให้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย เข้าสู่การ bull run สองครั้งด้วยกัน จนราคา Bitcoin ไปถึง หกหมื่นเก้าพัน เกือบ เจ็ดหมื่น นะครับ ฉะนั้นเราก็เห็นว่าในช่วงโควิดเนี่ย ก็เป็นช่วงที่ทำให้เกิดความกลัวนะครับ แล้วก็ลงทุนทางเลือกเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิตอลเนาะ แล้วก็หุ้นเทคนะครับ เพราะว่าในกระแสช่วงนั้นน่ะ หุ้นเทคกับคริปโตมันมาด้วยกันนะครับ มันก็เลย อ่า นำเสนอนะครับ ในรูปแบบของคริปโตเป็นหุ้นเทคตัวหนึ่งนะครับ แต่หลังจากนี้มันจะเปลี่ยนไปแล้ว คริปโตมันจะโตขึ้นนะครับ ฉะนั้นเราก็เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับ ของคริปโตเนี่ย มันก็มาเข้าสู่ในปี สองพันยี่สิบสาม แล้ว ถึงแม้ว่าปี สองพันยี่สิบสอง จะไม่ค่อยดีเนาะ มันเกิดสงครามหลายอย่าง ทำให้ทั้งหุ้นนะครับ เทค แล้วก็คริปโตเนี่ย เกิดการลดหลั่นนะครับ เราก็โดนกักเอาไว้เท่านั้นเอง ตอนนี้นะครับ คริปโตเนี่ยก็มีผู้เชี่ยวชาญบางคนนะครับ อย่าง อ่า เบรนคริปโตนะครับ เขาก็มั่นใจนะครับว่าศักยภาพของ Bitcoin เนี่ยนะครับ เนื่องจากการ halving เนี่ยนะครับ คือในปี สองพันยี่สิบสี่ หรือ สองพันยี่สิบห้า ซึ่งการ halving จะเสร็จเนี่ย ประมาณปี สองพันยี่สิบสี่ เดือนมีนาคมเมษายนนะครับ เขาก็บอกเอาไว้นะครับว่าถ้าหลังจากนี้อีก สาม หรือ หก เดือน อันเนี้ยคือการคาดการณ์คร่าวๆ บางทีอาจจะเร็วกว่า หรือช้ากว่าก็เป็นไปได้นะครับ เขาบอกว่าตลาดมันก็จะ จะขึ้นสู่จุดพีคเลย อย่างที่ผมบอกคือ ห้าแสน ทำไมถึงมั่นใจขนาดนั้นนะครับ จริงๆมันมีหลายอย่างนะครับ หนึ่งในนั้นคือเงินเฟ้อ โดยคุณชื่อว่าเซเคนะผมก็สะกดไม่ถูกแหละนะ แต่เขาก็เป็นคนพูดนะครับว่าเรื่องของเงินเฟ้อแหละนะครับ แล้วก็เรื่องของภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับ ก็จะทำให้คนกลับไปหาทรัพย์สินที่เป็นทางเลือกอีกรอบหนึ่ง นะครับ ก็คือเหมือนกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็เรื่องของ อ่าเทคโนโลยีที่จะเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lightning Network หรือ Bitcoin Lightning นะครับ ก็จะเป็นส่วนเรื่องของ เว็บ สาม นะครับ ในโปรโตคอลของ Bitcoin หรือตัวบล็อกเชนของ Bitcoin ก็จะทำให้ Bitcoin เนี่ยเกิดการใช้งานจริงนะครับ ไม่ใช่เป็นการเก็งกำไรเหมือนปี สองพันยี่สิบเอ็ด และปีหลังลงหลังลงจากนั้นถัดไปจนถึงปี สองพัน สองพันแปด นะครับ ที่ Bitcoin เกิดขึ้นมานั่นเอง รวมถึงตอนนี้นะครับ ก็มีข้อมูลหลายอย่างอย่างเช่น ที่มาจากข้อมูลนะครับ เรื่องของคริปโต รวมถึงเราเห็นตอนนี้นะครับว่า ตัวของคริปโตเนี่ย มันกำลังเข้าสู่ในตำแหน่งของตลาดกระทิงนะครับ อยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดสอง trillion นะครับ ประมาณดอลลาร์นะครับ ดังนั้นตอนนี้ก็ Bitcoin ก็ในวันที่ ยี่สิบ มีนาถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนา ก็มีการเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Ether เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฉะนั้นเมื่อเขาวิเคราะห์นะครับ เรื่องของ ราคาของ BTC นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการปรับย่อตาม ตามข่าวฝัดนะครับ ที่เกิดขึ้นจาก Binance นะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับตลาดฟิวเจอร์ได้ฟ้อง Binance ใช่ไหม แต่ ที ซี ก็บอกอันนี้ออกมานะครับ เป็นข่าวฟลัด นะครับ เพื่อจะทำลายสายรอง นะ แต่เราก็รู้แล้วนะนะครับ ในเรื่องของ อ่า ส่วนใหญ่คนก็ยังมั่นใจนะครับ ในตลาดนะครับ คริปโตที่เป็นฝั่งฟิวเจอร์สายรองเนาะนะครับ ก็เลยเปิดกันเยอะ ช่วงนี้ก็ต้องระวังหน่อยนะครับ ก็แนะนำว่าในช่วงวันพฤหัสบดีนะครับ ค่อยไปเปิดก็ได้ตอนที่ หลังจากการประกาศของค่า จี ดี พี นะครับ ซึ่งส่วนตัวผมอ่ะไม่ว่าผลออกมาเป็นยังไง ลบหรือบวกนะครับ คนก็ยังมั่นใจในคริปโตอยู่ เห็นการลดลงนะครับ ก็ไม่ได้เยอะ นะครับ ไม่ใช่เป็นการทำลายราคาเพื่อ เพื่อเทขาย แต่เป็นเพื่อทำกำไรแล้วก็ อ่า ทำกำไรในตลาดฟิวเจอร์มากกว่านะครับ ฉะนั้นโดยทั่วไปเนี่ย ผมก็เชื่อในส่วนนี้นะครับ ว่า ผู้ผู้เปิดนะครับ ยังมั่นใจในสายรองอยู่ นะครับ ทำให้ตลาดคริปโตตอนนี้ คนก็ยังมีความมั่นใจนะครับ จากข่าวของ ธนาคารนะครับ จนเฟดเนี่ยจะต้องพิมพ์เงินขึ้นมานะครับ เพื่อจะทำให้ธนาคารมีสภาพคล่องพอ หนึ่งนะครับ คือไม่ขายพันธบัตรรัฐบาลออกไป สองนะครับ คือ อ่าให้คนนะครับที่เป็นประชาชนถอนเงินออกจากธนาคาร ดังนั้นธนาคารก็เริ่มที่จะมีการถอนเงิน ให้ประชาชนถอนเงิน ส่วนคนนะครับโดยทั่วไปนะครับหรือประชาชนทั่วไปก็ถอนเงินออกมาแล้วนะครับก็เตรียมตัวนะครับว่าเงินก้อนนั้นน่ะเขาจะพยายามที่จะ ที่ที่จะแบบว่าเอาถอดมาไว้ที่ตัวก่อนนะครับเพื่อจะดู สถานการณ์ต่อไปว่าเขาควรจะ เอ่อเอาเงินไว้ที่ไหนนะครับแล้วก็มีการรับมืออย่างไรเนาะ นะครับก็ตอนนี้ทุกคนมั่นใจนะครับดังนั้นเรามาดูเรื่องของการขับเคลื่อนของรายใหญ่ด้วย นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกปลาวาฬต่างๆเนี่ย เรื่องของ อ่าห้าอนุพันธ์ที่สภาพคล่องดีตอนนี้นะครับแล้วให้ผลตอบแทนบน ETH เนาะเพราะเราจะเข้าสู่ Shanghai Hard Fork ทำให้มีนักวิเคราะห์เนี่ยออกมาวิเคราะห์นะครับว่า ในช่วงเวลาต่อไปเนี่ยหลังจากไอ้ Shanghai Hard Fork เนี่ย มันจะเกิด แพลตฟอร์ม DeFi ที่เกิดขึ้นมามากพอสมควรนะครับเพราะว่าเราเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอย แต่ผมว่าเทคโนโลยีพวกนี้กว่าจะ มีการเอาออกมาใช้นะครับเราก็มีการใช้จริงเนี่ยน่าจะเข้าพฤษภาหรือมิถุนายนนะครับที่ทาง Federal Reserve หรือ Fed นะครับธนาคารกลางของสหรัฐเนี่ยบอกว่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรกจนถึงเดือนพฤษภาคมและหลังจากนั้นไม่ได้ขึ้นนะครับอันนี้ก็ เป็นการแก้ไขครั้งที่สองเนาะซึ่งส่วนตัวผมอะถ้าเฟดยังขึ้นดอกเบี้ยอย่างนี้ต่อไปอันนี้เป็นการวิเคราะห์นะครับว่า ธนาคารต่างๆน่าจะเริ่มไม่ไหวนะครับและน่าจะออกอาการตอนเดือนพฤษภาพอดี ซึ่งเป็นหัวเรี่ยวหัวต่อนะครับที่ ที่เขาวิเคราะห์ออนไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับว่าสถานการณ์มันก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับเราก็เห็นอยู่แล้วแหละว่า ในสถานการณ์ต่อๆไปเนี่ย ทาง ทางอ่าดอลลาร์นะครับหรือเศรษฐกิจแบบดั้งเดิมก็จะไม่ไหวนะครับฉะนั้นสิ่งที่น่าสนใจตอนนี้คือ Shanghai Hard Fork เนี่ยแหละ วันที่สิบสองเมษายนเราต้องดูนะครับว่าหลังจาก Shanghai Hard Fork เนี่ย เราจะต้องดูสถานการณ์ของ DeFi เนี่ยแพลตฟอร์มต่างๆนะครับว่าจะมีการขับเคลื่อนอะไร และผมเชื่อว่า อ่า DeFi ในฝั่งอเมริกาจะได้เปรียบก่อน นะครับเพราะว่า อ่า อเมริกาก็เป็นหัวหัวเรี่ยวหัวตอหัวหอกของ Ethereum อะเนาะ จากนั้น Ethereum จะถูกปั้นมาขึ้นมานะครับแล้วก็ราคาก็จะแรง แต่ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าสภาพตลาดแบบนี้ Ethereum จะไปเท่าไหร่เนาะ นะครับบางคนก็บอกว่าหมื่นดอลนะครับอย่างเดวิดกูชินเต็งก็บอกว่าหมื่นดอลนะ นะครับก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่เอาแหละนะครับ อนุพันธ์ที่มีสภาพคล่องดีนะครับโดยเฉพาะ Liquid Staking นะครับ ก็จะมี ห้า ตัวด้วยกันนะครับ ที่เป็นรางวัลนะนะสำหรับใครที่เข้ามาฝากเป็นใน Ethereum นะครับ ในตัวของ Ethereum เข้าไปฝากแพลตฟอร์ม DeFi ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ เอส ที อี ที เอส ของ Lido อาร์ อี ที เอส ของ Rock Rocket Pool นะครับ แล้วก็ เอส อี ที เอช นะครับ สอง ของ Starkwise นะครับ แล้วก็ C ซี ดี อี ที เอส ของ Coinbase แอล เอส ดี นะครับ ก็เป็นกลไกเรื่องของรางวัลของสภาพคล่องต่างๆ ก็ต้องดูตรงนี้นะครับว่า แนวโน้มมันจะเป็นยังไงต่อ แต่ผมเชื่อว่า สภาพคล่องเหล่านี้ราคาของเหรียญพวกนี้ก็จะขึ้นด้วยนะครับ หลังจาก ชางไห่ hard fork ก็ต้องจับตาดูให้ดี ดังนั้นเราพูดถึงอนาคตแล้วนะครับ ณ ตอนนี้มันก็จะมี FUD อยู่ของ Huobi Global นะ แล้วก็ของ Binance นะครับ ที่เราได้กล่าวไปข้างต้นเนาะ เราจะไม่ว่าของ Binance แล้วนะครับ แต่อันนี้เราจะว่าของ Huobi นะครับ คือคุณจัสตินซันนะครับ ก็ เขาบอกการวิเคราะห์อย่างเงี้ยนะครับว่า ถ้าเกิดคุณจัสตินซันเนี่ยโดนฟ้องนะครับ โดย เซกเป็นผู้ดำเนินการเนี่ย สิ่งที่ตามมาคือเรื่องของ อ่า คณะกรรมการนะครับ หลักทรัพย์และสัญญาการซื้อขายล่วงหน้าของฮ่องกง เอส เอฟ ซี นะครับ จะลังเลอนุมัติใบอนุญาตภายใต้สถานการณ์ของปัจจุบันนะครับ คือคุณจัสตินซันจะไม่มีที่ ยืนอยู่ในตลาดฮ่องกงแน่นะครับ ในหัวบี้เนี่ย นะครับ ซึ่งอันเนี้ยน่าจะเป็นข่าวฝัดแล้วก็น่าจะเป็นข่าวแกล้งกันด้วยนะครับ เพราะว่าหัวบี้ก็เป็นคู่แข่งกับ Coinbase อยู่แล้ว เพราะหัวบี้เป็นฝั่งของจีนนะครับ Coinbase เป็นฝั่งของอเมริกานะครับ รวมถึงแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ แล้วก็ธุรกิจคริปโตต่างๆที่อยู่ในอเมริกาเนี่ย ฉะนั้นคุณจัสตินซันเนี่ยมีสิทธิ์เหมือนกันนะครับ ที่ จะถูก พิจารณาเพิกถอนใบสัญญานะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องดูต่อไปนะครับ เพราะอันนี้เป็นข่าวฝัดนะ ฉะนั้นหลักๆเนี่ย ใบอนุญาตที่ชื่อ วี เอ เอส พี นะครับ ก็ต้องมั่นใจนะว่ามันจะเป็นผลยังไงต่อ ทอนหรือ ที อาร์ เอ็กซ์ หรือเปล่า อ่ะนะครับ เรามาข่าวต่อมาก็เกี่ยวกับเรื่องของ เอ็น เอฟ ที ในสหราชอาณาจักรนะครับ ทางคุณริคีชุนเอ่อริคี ริชิสุนักนะครับ ซึ่งเป็น นายกรัฐมนตรีนะครับของสหราชอาณาจักรนะครับ เขาก็บอกว่าเขาไม่สามารถจะออกโทเค็น เอ็น เอฟ ที ได้นะครับ ที่สนับสนุนโดยรัฐบาลนะครับ ฉะนั้นตอนนี้เขาก็ จะไปโฟกัสนะครับในเรื่องของเว็บ สามจุดศูนย์ ก่อน หรือตัวของบล็อกเชนก่อนนะครับ ก็เรื่องของ เอ็น เอฟ ที เนี่ยน่าจะมีการเลื่อนออกไป นะครับ เราก็จะมีบล็อกเชนในการติดตามอุปทานของทองคำอีกเนาะ เพราะอังกฤษเนี่ยตอนนี้เรื่องของเงินเฟ้อก็สูงมากนะครับ ก็ทาง ทางเรื่องของ เอ็น เอฟ ที ก็จะล่าช้าต่อไปนะครับ ผมคิดว่า อ่า พวกเทคโนโลยีต่างๆ ตอนนี้เขากำลังต่อต้านเนาะ นะครับ โดยเฉพาะของคริปโตนะที่เป็นบล็อกเชนก็อังกฤษไม่น่าจะ สามารถที่จะออกบล็อกเชนออกมาได้เร็วนะครับ มีความล่าช้าจริงๆ ควรจะออกตั้งแต่เดือนเมษาละนะครับ ตามแผนนะนะนะครับ ที่จะมีการวาง เอ็น เอฟ ที เนี่ย ในช่วงเดือนเมษายนนะครับ เพราะว่า Amazon นะจะเป็นผู้ขับเคลื่อน เอ็น เอฟ ที หลักๆนะครับ ใน ในประมาณปลายเดือนเมษายน ฉะนั้น เรื่องของ เอ็น เอฟ ที เราต้องดูอีกทีนะครับ ว่าข่าวของ Amazon จะสร้าง Impact ต่อ เอ็น เอฟ ที ในวงการคริปโตมากน้อยขนาดไหน อังกฤษก็อาจจะตามก็ได้นะครับ ซึ่งข่าวนี้ อ่ายังไม่ได้ confirm หรือเป็น Official ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องรอ โอเคครับ เรามารับชมในโซนของยุโรปแล้วนะ ตอนนี้เรื่องของ เอ็น เอฟ ที ไปแล้วนะครับ แต่จะเป็นเรื่องของเว็บ สามจุดศูนย์ นะครับ ฉะนั้นรัฐบาลน่ะจะ จะต้อง cancel ออกไปหรือยืดออกไป แต่เอกชนกำลังดำเนินอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปีที่แล้ว นะครับ ตั้งแต่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ จนถึงปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ก็มีหลายที่นะครับ ยักษ์ใหญ่อุตสาหกรรมอาหารอย่าง เค เอฟ ซี Taco Bell นะครับ Pizza Hut นะครับ อ่า อันนี้ก็ได้จดทะเบียน เอ็น เอฟ ที นะครับ แล้วก็ Metaverse ในเดือน มีนาคมนะครับ ที่เป็น รอย อ่า รอยเท้าของ McDonald's นะครับ McDonald's ก็ ก็เข้ามาแล้วนะครับ ในอาหารฟาสต์ฟู้ดก็จะเป็นเรื่องของ Metaverse เนาะ นะครับ ก็มีหลายส่วนนะครับ แต่วันนี้มันก็จะมี Burger King นะครับ แต่จะไม่ใช่สาขาของสหรัฐเนาะนะครับ แต่ว่า Burger King เนี่ยจะเป็นสาขาของปารีสนะครับ หลักๆก็คือจะมีการชำระด้วยเป็น Bitcoin นะครับ ฉะนั้นเขาจะมีการ เลือกนะครับ ตัวแทนที่จะเป็น partner ของเขาสองตัวแทนนะครับ คือ Alchemy Pay นะครับ ที่แรก สอง คือ Binance Pay นะครับ ที่จะเป็นตัวสำหรับการชำระเงิน ก็น่าจะเป็นเครือข่ายที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ที่ทางยุโรปยอมรับตอนนี้ เพราะ Binance Pay เขาก็จะออกในเรื่องของ Debit Card เนาะ จะเป็นชิบะนะครับ แต่อันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวนะครับ แต่ว่า เป็นเรื่องของ ของ Bitcoin ก่อนนะครับ จากนั้นร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดอ่ะ น่าจะเริ่ม Bitcoin ก่อนแหละในปีนี้นะครับ เพราะว่า Bitcoin มันเป็นที่ยอมรับอ่ะเนาะนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีความผันผวนสูงก็ตามนะครับ แต่ ในสภาวะเศรษฐกิจบางอย่างเนี่ย คนก็อาจจะยอมที่จะใช้ Bitcoin ก่อนนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะครับใน ฝรั่งเศสเนี่ยก็มีลูกค้าแฟรนไชส์ที่ ที่เขาสามารถที่จะใช้ Bitcoin ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน แห่งทั่วโลกนะครับ ตามข่าวประชาสัมพันธ์ของ Alchemy Pay นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม เนี้ยก็คือของ Alchemy Pay นะครับ ก็เป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่ทาง Burger King เนี่ยเขาไว้วางใจอะเนาะ ซึ่งเราก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่า สถานการณ์เกี่ยวกับเว็บ สามจุดศูนย์ เป็นยังไงนะครับ เราก็ติดตามนะได้ประมาณนี้แหละนะครับ เราก็คิดว่า Burger King ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่เราเห็นความ ขยับเขยื้อนในยุโรปเนาะ เพราะตอนนี้คือยุโรปเนี่ย ถ้าจะพูดนะคือคริปโตก็เข้าไปยากนะ นะครับ ยากระดับหนึ่งเลย ที่ ที่ปฏิปฏิเสธคริปโตโดยเฉพาะในอังกฤษนะครับ ประมาณปีที่แล้วก็ ไอ้ตู้ เอ ที เอ็ม Bitcoin ก็โดนโละออกไปนะครับ ฉะนั้นกระดานต่างๆนะครับ ที่จะเจาะในตัวเหรียญต่างๆ อย่างชิบะอินุเนี่ย จะเจาะใน ในในอังกฤษก็ยากนะครับ รวมถึง เรื่องของดีลของโรบินฮูดนะครับ กับ อ่าธนาคารไอ้ กระดานซิกลูนะครับ ก็ cancel ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คือไม่ได้ดีลเนี่ย นะครับ ดังนั้นการจะขับเคลื่อนอะไรในสหราชอาณาจักรแล้วยุโรปค่อนข้างยากมากเกี่ยวกับคริปโตนะครับ ก็ต้องลองดูกันต่อไปว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงนะครับ แต่ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่เนี่ย อุตสาหกรรมคริปโตยังไงก็ต้องไปที่จีนก่อนนะครับ ยุโรปกับอเมริกาเนี่ย น่าจะช้าหน่อย อเมริกาเนี่ยน่าจะไปทางอเมริกาใต้เนาะ ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฉะนั้นตลาดกระทิง ใกล้แล้วนะครับ พฤษภามิถุนายนนี้แหละ เราจะได้เห็นจุดเดือดใหญ่ๆ ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราก็มีช่องทางที่สำคัญ คือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community เรามีกลุ่ม Mission New Moon วี ไอ พี นะครับ ในไลน์กลุ่ม เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ อันนี้สำหรับสายเทรดนะครับ แนะนำมาลองเข้ามากัน และสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็หวังว่า อ่า Bitcoin นะครับ หรือ XEC นะ อะไรพวกนี้นะครับ Ethereum ด้วยจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่าน จะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี หากคุณอยากมีประสบการณ์มือใหม่ อยากเทรดเหรียญต้นน้ำ ไม่รู้จะไปกระดานไหนดี เราแนะนำกระดาน เกต ดอท ไอ โอ จะเป็นตัวช่วยประสบการณ์ของคุณในการเทรดกระดาน เกต ดอท ไอ โอ กับเหรียญต้นน้ำ เพราะเหรียญต้นน้ำ กระดาน เกต ไอ โอ ถือว่าเยอะที่สุด มีวอลลุ่ม ที่ดีกว่ากระดานหลายกระดาน ชั้นนำ ฉะนั้น เกต ดอท ไอ โอ อาจจะเป็นคำตอบของคุณในการเล่นเหรียญต้นน้ำ ฉะนั้น วันนี้นะครับผมก็มาแนะนำกระดาน เกต ไอ โอ ที่จะช่วยสำหรับเพิ่มประสบการณ์ในระยะแรกที่คุณลงทุนเหรียญต้นน้ำแล้วมัน safety ที่สุดปลอดภัยที่สุด และบางทีราคาอาจจะพุ่งไปเร็วและปลอดภัยที่สุดด้วย ฉะนั้นเราแนะนำกระดาน เกต ไอ โอ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ ก็สามารถไปสมัครได้ต่อจากลิงก์นะครับ คุณก็จะได้ส่วนลดอะไรด้วยนะครับ แล้วก็ได้ค่าคอมมิชชั่นด้วย ก็มีลิงก์ข้างใต้ เราก็ฝากเอาไว้กระดาน เกต ดอท ไอ โอ